ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนโรงเรียนโนนไทยต่อไป นักเรียนถามว่าความรักคืออะไรและความทุกข์คืออะไร ความรักเป็นเรื่องที่นิยามค่อนข้างยาก มีผู้กล่าวไว้ว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่เลวทรามแต่ว่าความรักก็ไม่ใช่สิ่งที่สูงส่ง คนอาจจะอาศัยความรักสร้างสรรค์พัฒนาอะไรขึ้นมาก็ได้ ในขณะเดียวกันด้วยพลังแห่งความรักที่ผิดหวัง คนก็อาจจะทำลายล้างอะไรก็ได้ คราวนี้เราลองสังเกตเรื่องรามเกียรติ์ ที่อาศัยความรัก ในผู้หญิงคนเดียวกัน ของพระรามกับทศกัณฐ์ ผลสุดท้ายนำความพิบัติมาสู่บุคคลทั้งสองฝ่าย มีการบาดเจ็บล้มตายจนถึงราชวงศ์ของทศกัณฐ์เนี่ยสิ้นราชวงศ์ไปเลย นั่นก็เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากความรัก แต่ความรักก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ มนุษย์จำเป็นจะต้อง ได้มา ซึ่งความรักความอบอุ่นความปลอดภัย ได้ที่พึ่งพำนักอาศัย แล้วก็มีสันทนาการกัน มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีต่อกัน แต่ปกติแล้วศาสนานี่จะสอนให้พัฒนาความรักขึ้นไปอยู่ในรูปของเมตตา เพราะเมตตานั้นจะเป็นการมุ่งอภิบาลต่อบุคคลที่เรารัก แต่ถ้าความรักจะมุ่งบำบัดความปรารถนาของ เราเอง หมายความว่าถ้าคนที่เรารักไม่สามารถที่จะตอบสนองความปรารถนาของเราได้ก็จะเกิดโทสะรุนแรง เพราะเราจึงมีข่าวคราวที่คู่รักฆ่ากัน สามีภรรยาฆ่ากัน นั่นก็แสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถจะตอบสนองความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งได้ หรือฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะจากไป ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งต้องการจะครอบครอง มันก็เกิดเป็นโทสะ หรือความผิดหวังความโทมนัสขึ้นมา อาจจะล้างผลาญทำลายล้างกัน แต่ถ้าเป็นความรักที่กอบด้วยเมตตาเป็นเรื่องของการอบอุ้มคุ้มครองปกป้องรักษาอภิบาล บุคคลที่เรารัก ปรารถนาที่จะเห็นเขาอยู่อย่างไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน ให้แต่ละชีวิตเนี่ยอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน ถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นเราก็เพลิดเพลินชื่นชมยินดี ถ้าเป็นไปไม่ได้เราก็พยายามขวนขวายช่วยเหลือบำบัดความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นแก่เขา แล้วก็ดำรงตนมั่นคงอยู่ในสถานะที่ดีหรือว่า ทำผิดกฎหมายนอกวิสัยที่เราจะช่วยเหลืออะไรได้ใจก็จะอยู่ด้วยเบกขา ซึ่งถือว่าเป็นหลักใจเป็นเรือนใจของบุคคล ส่วนความทุกข์นั้นโดยทั่วๆไปเราก็เรียกว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยเรียกว่าทุกข์ แต่เป็นความทุกข์ระดับเวทนาคือการที่จิตเสวยอารมณ์ แต่ความทุกข์โดยสภาพของมันเนี่ย คือความเกิดความแก่ความตายเนี่ยก็เป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดมาจากปัจจัยปรุงแต่งกันหลายๆอย่าง แล้วก็เมื่อเกิดมาแล้วไม่สามารถจะดำรงอยู่ในสถานะเดิมได้มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถูกปัจจัยทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้างแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อน เมื่อถูกแผดเผามากคนก็เร่าร้อนคือกลายเป็นความไม่สบายกายไม่สบายใจดังกล่าว แต่โดยสภาพเนี่ยโดยโดยเนื้อหาที่แท้จริงเนี่ยทุกอย่างมันเป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะมันเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยคงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ถูกแผดเผาด้วยปัจจัยทั้งภายในและภายนอกแล้วก็ มีความเร่าร้อนถ้าสิ่งมีชีวิตก็ รู้สึกมีความเร่าร้อน ถ้าไม่มีชีวิตก็ประสบกับการ แปรผันไปด้วยประการต่างๆ เช่นว่าเหี่ยวเฉาร่วงโรยอะไรต่ออะไรเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องของความทุกข์ด้วยกัน ก็ต่อไปนักเรียนถามว่าทำไมคนเราตายแล้วจึงเกิดเป็นเปรต คนที่ตายเกิดเป็นเปรตนั้นเป็นผลของความชั่วหรือผลของบาปที่เขากระทำเอาไว้แต่ว่า มันไม่แรงจนถึงกับตกนรก ไม่แรงจนถึงกับ เป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็ตายแล้วก็เกิดเป็นเปรต เช่นว่าไม่ถึงก็ฆ่าพ่อแม่แต่ว่าทุบตีพ่อแม่อย่างเงี้ยมันก็เป็นเปรต หรือด่าว่าพ่อแม่ หรือโกหกหลอกลวงคน อะไรต่างๆเนี่ย บาปซึ่งไม่ได้เบียดเบียนล้างผลาญอย่างแรง แต่ว่าก็เป็นบาป คนเหล่านี้ก็ตายไปเกิดเป็นเปรต ซึ่งบางครั้งบางคราวเนี่ยเช่น เป็นคนก็ดีทีเดียวไม่ยอม เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อใครคนใดคนหนึ่ง โอกาสที่จะเกิดเป็นเปรตมันก็เป็นได้ แต่เปรตบางทีนี่แปลว่าผู้ละไปนะผู้จากไป ก็หมายถึงคนตายทั้งหลายบางทีนี่หมายถึงคนตายทั้งหลายนะแต่ว่าในที่นี้หมายถึงภพภูมิอย่างหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มของพวกอบาย อบายก็แปลว่าหาความเจริญไม่ได้ก็คือไม่มีความเจริญ สิ่งมีชีวิตที่เกิดในสถานที่นั้น ก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆมากบ้างน้อยบ้าง เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แม้สัตว์เดรัจฉานที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีมันก็เป็นทุกข์นะฮะ ก็ เป็นสัตว์ที่อยู่โดยโมหะ แต่ว่า แต่บุญกุศลมันคงจะเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะสัตว์เวลานี้อย่างสุนัขเนี่ยบางตัวราคาแพงแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีนอนห้องแอร์อย่างดี มีคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรนปรือดูแลทุกอย่างแต่มันก็เป็นทุกข์นะ ก็ต่อไปถามว่า ทำไมเปรตจึงรับผลบุญไม่ได้ คือว่าเปรตเนี่ยเขาเรียกว่ามีกรรมเป็นอาหาร เปรตที่รับส่วนบุญได้เป็นอาหารได้เนี่ยมีชนิดเดียวเรียกว่าปรัตถูปชีวีเปรต คือเปรตที่ ดำรงชีวิตด้วยอาหารที่คนอื่นทำบุญอุทิศไปให้ นอกจากนั้นก็จะมีกรรมเป็นอาหาร ก็แล้วแต่ว่า เปรตเหล่านั้นได้ทำบาปทำกรรมอะไรเอาไว้ แต่ก็สิ่งเหล่านั้นก็ เป็นอาหารคือ หล่อเลี้ยงเขาให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ กรรมเป็นตัวหล่อเลี้ยงเอาไว้ ถามว่า ฆ่าพ่อแม่ตกนรกขุมที่เท่าไหร่ คือถ้านับขุมก็ขุมที่แปดนะคือ อเวจีมานรกเป็นนรกที่ลึกที่สุดแล้วก็ทุกข์ทรมานมากที่สุด นรกเป็นอย่างไรสวรรค์เป็นอย่างไรนรกก็เปรียบเหมือนกับเหว เปรียบเหมือนกับหลุมถ่านเพลิงเปรียบเหมือนกับหลุมอุจจาระ ก็ลองจินตนาการดูนะฮะเราตกไปในหลุมถ่านเพลิงตกหลุมตกลงไปในหลุมอุจจาระหรือตกลงไปในเหวเนี่ยเราจะประสบความทุกข์ทรมานขนาดไหน ส่วนสวรรค์นั้นแปลว่าอารมณ์เลิศ หมายความว่าในสถานที่นั้นสภาพแวดล้อมมันดีหมด แล้วก็คนก็สามารถเลื่อนลอยไปในอากาศได้ ไปเร็วมาเร็วนะฮะ ในขณะเดียวกันรูปจะสวยมากเป็นพิเศษเสียงจะไพเราะมากเป็นพิเศษกลิ่นจะหอมมากเป็นพิเศษรส ก็เป็นรสทิพย์นะฮะ คือไม่ได้กินอาหารจะต้องปรุงอาหารจะต้องขับถ่ายอย่างเรา ก็เป็นอาหารทิพย์ สัมผัสก็เป็นสัมผัสทิพย์ ใจท่านก็เป็นทิพย์ปราณเพลิดเพลินชื่นชมยินดีอยู่ใน สวรรค์ เขาเรียกว่าเทวดาเทวดาก็แปลว่าผู้เที่ยวเล่นอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน อยู่ในสวงสวรรค์ ถามว่าอสุรกายเป็นอย่างไรมีกี่พวกเขาทำผิดอะไรจึงเป็นอสุรกาย อสุรกายก็มีเป็นอันมากแปลว่ามีกายไม่กล้านะคือกายจะไม่ปรากฏแก่ตาเนื้อของมนุษย์ ก็ทำบาปกรรม ที่ลดหลั่นลงมาใกล้เคียงกับเปรตแต่ว่าอสุรกายแย่กว่าเปรตบางชนิดนะฮะเปรตบางชนิดก็ดีกว่าอสุรกาย แต่บางชนิดก็ทุกข์ทรมานกว่าอสุรกาย อสุรกายก็เป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง ก็สิงสถิตอยู่ในสถานที่ต่างๆในโลกมนุษย์นี่ก็มีพวกอสุรกายสิงสถิตอยู่ บางทีก็เป็นพวกเจ้าป่าเจ้าเขา อยู่ตาม แอ่งน้ำอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ยเช่นพวกรากสดเนี่ยก็อยู่ตามแอ่งน้ำทั้งหลาย ก็เรียกว่าผีเสื้อน้ำตามปกติเราเรียกว่าผีเสื้อน้ำ แต่ว่าบาลีเนี่ยเขาเรียกรากสด ก็เป็นผลบาปนะฮะเป็นผลบาปที่คนไปเกิดในสถานที่นั้น ก็สรุปว่า รู้เอาไว้เพื่อกลัวบาป แต่ไม่ได้ทำบาปจนเป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นอสุรกาย ข้าปริวาสคืออะไร ข้าปริวาสที่จริงเนี่ยมันเป็นการลงโทษภิกษุที่ล่วงละเมิดพระวินัย ให้ประจานความผิดตัวเองทรมานตัวเอง เป็นเวลา หกคืนเจ็ดวันนะฮะ เรียกว่าหกราตรี แต่ถ้าหากว่าปกปิดอาบัติไว้ก็ต้องอยู่ต่อ จนกว่าจะ ก็แล้วแต่มันมีรายละเอียดเยอะมากก็เรียกอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ว่าที่เราใช้กันในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยมันใช้ปนๆคือเป็น อุบายวิธีที่เชิญชวนชักชวน พระมาร่วมกันศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม แล้วเพื่อจะทำตนให้บริสุทธิ์จากอาบัติบางคนก็รู้ชัดว่าตัวเองต้องอาบัติบางองค์ก็อาจจะไม่รู้แต่ว่าเคลือบแคลงสงสัย ก็ทำใจสบายก็มาเข้าอยู่ปริวาสกรรม ก็เรียกว่าเป็นฮีตสิบสองในของลาวนะฮะเป็นจารีต สิบสองที่ก็ถือปฏิบัติกันเป็นเดือนๆไป ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วง หน้าร้อนนะฮะส่วนมากก็อยู่ในช่วงหน้าร้อน แต่บางทีก็กลายเป็นเครื่องมือในการหากิน เพราะว่า คนไปเข้าใจว่าปริวาสกรรมนั้นจะได้บุญมากๆการทำบุญกับพระที่อยู่ปริวาสกรรมจะได้บุญมากๆอย่างเงี้ยเป็นวิธีการที่หลอกลวง แต่จริงพระถูกลงโทษนะฮะลงโทษตามพระวินัย บางทีก็ใช้เป็นเครื่องมือแสวงหาประโยชน์หากินก็โลกมันก็ไม่รู้จะว่ายังไง แก้ไขกันยาก แต่เราต้องเข้าใจว่าปริวาสกรรมไม่ใช่เป็น สังฆกรรมนะฮะแต่ว่าเป็นการลงโทษทางวินัย ก็เรียกว่าเป็นการลงโทษตามหลักของวินัยกรรม ตามปกติแล้วเขาก็ไม่ทำอึกทึกนะฮะ พระที่ถูกเข้าปริวาสเนี่ยจะไปอยู่เงียบๆในป่า แต่ว่าในวัดในป่านะพระมีสักห้าองค์ เป็นเพื่อน แล้วก็ประจานความผิดกับพระกลุ่มนั้นน่ะ แล้วก็อยู่ทรมานตนอยู่แต่ตอนเล็กๆมีหลักการปฏิบัติทั้งหมดก็สิบแปดข้อด้วยกัน เป็นการลงโทษตนเอง ทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี